เดือนนี้คือเดือนอะไรคะแม่
สิบสองค่ะ
อ๋อเดือน สิบ สอง
คือเดือนธันวาคมนะโอเค คือวันที่เท่าไหร่นะ
นี่ค่ะ คือ วันที่หก วันที่ฟันโยกเดือนสิบสองคือวันที่ หกปีสองพันยี่สิบสามเลย
สาเหตุเกิดจากอะไร
สาเหตุเกิดจากน้องกินไอศกรีมค่ะ
อ่ะเขียนไว้ด้วย เจ็บไหมคะ
เอ่มก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะแต่ตอนกลางวันนี่ร้องกากเลยค่ะ
ขอดูหน่อยไหนสิ ที่ไหนคะ
นี่นี่
โยกได้ไหม
เยอะอะ
ใช้ลิ้นดันได้ปะ
อ้า เจ็บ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 
อืมเจ็บอยู่
<laughs>
เพิ่งโยก
มันเพิ่งโยกวันแรก
อืม
ไหน
มัน
ไหวไหม
ไหวอยู่
วันที่สองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน ไม่หันหน้ามา เอาลิ้นขึ้น <laughs> ใกล้ละใกล้ละ
ก็แล้ว
วัน วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่สี่ค่ะ
สี่
จะหลุดแล้ว ไม่รู้ว่าจะหลุดวันไหนนะคะนี่ค่ะ
ใกล้ละใกล้ละ ไหวไหม
ไหวอยู่
ไหนลิ้นบังหมดละ
นี่ค่ะ
ไหนดัน
นิ้วจะหลุดแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละ
อย่างนี้ดึงดึงแล้วหลุดเลยนะน่ะ
ค่ะ
ลองไหม
ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกค่ะ
ถ้าดึงปุ๊บนี่หลุดเลยนะ
ค่ะ
จะดึงไหม
ไม่ อย่างนั้นนะดึงดึงขึ้นอย่างเงี้ยหลุดยัง
ยัง
ไม่เป็นไร
ลองดิว่ามันหลุดไหมถ้ามันไม่หลุดก็ไม่หลุด เฮ้ย
เฮ้ยจะหลุดแล้วนะ
เออเอ็นเดียวอ่ะดิ คุณหมอพรประภา
เมื่อกี้เกือบจะหลุดแล้วค่ะ
ดึงขึ้นดึงขึ้น
เมื่อกี้โคตรตกใจเลย
ไม่ต้องตกใจหรอก
ดึงขึ้น
หนึ่งสองสามดึงแรงๆอ่ะ
เอ้ย หลุดยัง ยังเหรอ
พี่ชูหลุด
อ๋อพี่ตกใจ พ่อพ่อลุ้นกับลูกอีก
หนึ่งสองดึงแรงๆหนึ่งสอง ดึงแรงๆตรงๆ
เฮ้ยหลุดเหรอ โอ้ย โอ้ยเหมือนหลุดเลย พ่อไม่อยากดึงให้ไง หลุดไหม
พอเถอะไม่ต้อง
เอาไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไหนนะ
ป้ากลัวมันเข้าคอไม่ใช่อะไรพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไหน
ค่ะ
ไม่เป็นไร ไปแล้วไปแล้วพรุ่งนี้ก็ได้
นี่ค่ะ
มันต้องจัดหลัก อ่ะ
เอา
เออ ว้ายมามี หลุดแล้ว
ให้ป๊าป๊า <laughs> เก่งไหม โอ้โห
นี่ค่ะฟันน้อง นี่ค่ะ
ไหนโชว์ฟันด้วย
นี่ค่ะเพื่อน นี่
น้องสวยไหม
น้องสวยไหมคะ
ไหนไหนโชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันด้วยลูก
นี่
โชว์ฟัน
นี่มันอาจจะเม็ดเล็กๆ
ไหนขอดูฟันหน่อย
ไหนโชว์ให้ป๊าป๊าดูซิฟันอะ
แบมือแบมือ
ได้ไหม
ถึงมันไปขัดต่อกันนะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
นิ่ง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 ก่อน
นิ่งนิ่งมือนิ่งนิ่ง อ่ะยิ้มเนี้ย
นี่
ยิ้มก่อนนะ
<laughs> เป็นสาวละ
ยิ้มก่อน